โอเคครับอยู่กับผมเต้ ดอว์ สั้นกันด้วยนะครับวันนี้ เออ ก็คือว่าผมนะครับ หลงป่านะครับเพื่อน เออ ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนนะ ผมก็ได้มาติดเกาะอยู่ที่นี่แล้ว อ่า ผมกำลังจะทำการ อ่าหาทางออกนะฮะ เพื่อเอาชีวิตรอดวันนี้ โอ้มา อยู่ในป่าอย่างนี้มันก็เสียวหน่อย นะครับ โอ้ โอ้แม่เจ้าจอด ลูกจอดมันยอดมากเลยวะนะ โอ้ นี่ก็ เป็นป่าที่เราเข้ามา เราก็จะออกไปนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางนะ ออกไปนะ ที่ป่าแห่งนี้ มันไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนนะ โอ้ มันค่อนข้างที่จะเสียวหวาดเสียวมากเลย โอ้ โอเค ตอนนี้เราน่าจะเจอ ต้นไม้หลากหลาย ชนิดนะ โอเค เราจะขึ้นไปตรงนี้นะ เฮ้ย ตอนนี้เราก็ได้เจอทางหนึ่งแล้ว นะ โอ้ มันที่นี่ที่ไหนละเจ้าจอด โอ้ เราต้องผ่าดวงนี้ไปแน่นอน โอ้ นี่เลยครับ นี่ โอ้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาช่องทางในการออกไป จากที่นี่เนาะ เออ วันนี้ติดเกาะ มาหลายวัน ก็น่าจะเป็นปีได้ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็ ออกมาที่ร้อย นี่น่าจะเป็นหนทางที่เราจะไปได้ นะ โอ้ โคตรเหนื่อยเลยวันนี้ โอ้ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว โอ้ เราก็จะลงไปตรงนี้นะ เพราะว่าจะไปดูสายน้ำ ที่มันไหลแรงๆโอ้ ไม่รู้ว่าจะมีบุคคลไหม นั่นทุกคน โอ้ มีบันไดด้วย มีสัตว์ และสิ่งแปลกปลอมมากมาย เราควรระวังตัวด้วย นะ นี่ โอ้ เป็นน้ำตกที่ไร้แรง ก็เพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตเลย นี่นะ ทุกคน โอ้จะประมาณนี้ โอ้ อะไรที่แรงมากๆเลย จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศก่อนนะ โอ้โหก็มีนกด้วย สัตว์ที่ แปลกปลอมมากมาย เราไปดูบรรยากาศ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว โอ้ เราก็เจอกับมนุษย์ โอ้ นี่ครับ เราก็ต้องไปดูน้ำที่มันหลากไหลแรง โอ้ ผมแบซี่นะฮะทุกคนจงเรียกผมแบซี่ ไม่ใช่แบกือ โอ้ โอ้นี่เป็นหินธรรมชาติ ที่ถูกสร้างขึ้นมา โอ้ โอ้แม่เจ้า โอ้โอ้ โอ้ โอ้แม่เจ้าจอด ลูกช่วยชอดไม่ชอดมาก เสียงน้ำตกไหลแรงมากวันนี้ โอ้ผมรู้สึกเย็นนะ อืม ดูบรรยากาศสิทุกคน นี่ครับทุกคน โอ้ ผมเหนื่อยมากวันนี้ และวันนี้ผมน่าจะพักกันที่นี่ อ้อ โอ้ ดูรอบๆกันเลย ดูนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเดินทางเราก็ต้องดูนะ ว่ามีขี้ใคร ทำให้เราเออ ก็ทำให้เราหกล้มได้ นี่ โอ้โอ้โห รู้สึกว่าลมแรงมากคน น้ำก็ชอกใส่ผมเต็มเลยตอนนี้ บรรยากาศรอบๆโอ้ โอ้ โอ้ไม่จ้าตอนนี้เรายืนตรงนี้ไม่ไหวแล้ว เราต้องออกไปที่อื่น โอ้นี่จะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ ปีเขาเรียกว่าต้นไม้ ต้นไทรเริ่มเพล นี่ครับ ทุกคน เออ มันเป็นบรรยากาศที่เหนื่อยมากวันนี้ ผมได้เดินทางมาอยู่นี่หลายปีแล้ว ไม่มีทางที่จะกลับบ้านได้เลย นะผมก็หลงทางมากมาย โอ้ ตอนนี้มันลื่นมากนะ ผมก็จะทำการลงดีนะครับ โอ้ พระเจ้าลงไปแล้ว โอเค เราต้องดูนะครับ โอ้ นี่มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ดูที่ธรรมชาติมันมี สุราด้วยนะ นี่ โอ้ธรรมชาตินี่มันเลิศมากเลยนะ มันน่าจะล้ำไหลออกมา แล้วมันก็ตกค้างอยู่ที่นี่นะ โอเค นี่นะเพื่อนๆ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ โอ้ผมเพิ่งเคยเจอในชีวิต เนี่ยน้ำมันจะไหลแรงขนาดนี้ โอ้ วันนี้ผมเหนื่อยแล้วผมก็ต้องขอพักสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ ไว้ติดตามผมต่อไป ในตอนต่อไปแล้วกันว่าจะไปผจญภัยไหนต่อ วันนี้ ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะ โอ้ผมก็ต้องหาสร้างที่พักก่อน วันนี้ โอ้อย่างเหนื่อยเลยวันนี้ อ่าโอเคตัว ผมก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมทุกคนนะ ไปสร้างที่พักหรืออะไรนะก่อนนะครับ นี่ก็เป็นน้ำตกอะไรไม่รู้ แต่ว่าผมก็ได้มาติดอยู่ที่นี่ผมก็ต้องหาทางและหาคนช่วยเหลืออีกก่อน โอเค คลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้และติดตาม อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการออกจากป่านี้ไป คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกคน